ดราก้อนบอลแซดวันนี้เสนอตอนการต่อสู้ครั้งสุดท้ายใครจะเป็นที่หนึ่งในจักรวาล เฮ้ย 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 ไง ไม่มาตรง เสยอีกที โอ้ยกระอักเลือดโอ้ย เฮ้ยทุบ เฮ้ย น้อย เสยเวิร์ดสิ ขอเวลาตั้งหลักก่อน เฮ้ยจะหนีไปไหนเล่าแล้วบอกว่าแกแข็งแกร่งสุดไม่ใช่เหรอแสดงพลังที่แท้จริงออกมาเซ่ เฮ้ย เฮ้ยนี่ เสยอีกทีเฮ้ย เฮ้ย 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 ไม่มีทางซะหรอก เฮ้ย ฮะ พลังคลื่น อัดกระแทกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม อืมอืม เหนื่อย จบหรือยังนะ อืม อืม ช่วย ทุย แกยังไม่เข้าใจทำไมว่าฉันเนี่ยใช้พลังยังไม่เต็มที่หรอกนะ ฉันเพิ่งใช้พลังไปแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองรู้เปล่า <laughs> และคราวนี้ล่ะ <laughs> มันจะเริ่มต้นพลังที่แท้จริงของฉัน พลังทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> และฉันจะใช้พลังเต็มที่นี้กำจัดแกในหนึ่งนาทีไม่เกินสามนาทีแน่นอนเจ้าโงกุน